ค่ะเอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยังไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ข้าวหวานชาแนล
ข้าวหวาน วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้คุณ
ไปทะเล
ค่ะ
แล้วพี่หวานเตรียมตัวยังไงบ้างคะไปทะเล
พี่หวานกับน้องข้าวหอมเตรียมอะไรไปบ้างเอ่ย
เตรียมอะไรไปบ้างคะ ห่วงอะไรนะ
ห่วงยาง
ไหนโชว์หน่อยได้ไหมห่วงยางสีอะไร
สีชมพู
ไหนคะ ไหนคะห่วงยางอยู่ไหนคะ
สีชมพูค่ะนี่ห่วงยางพี่หวานนะคะ แล้วเตรียมอะไรไปอีกคะ
เตรียมเป่า
เป่า เป่าเป็ด
เป่าเลยอ๋อ
เป่าเป็ด
เดี๋ยว
ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทะเล
เย้
สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก่อนจะถึงสถานีชะอำ พี่หวานอยากจะถ่ายรูปกับรถไฟค่ะ มาเลยค่ะ มาได้ไหมลูก มาเร็ว มาค่ะ
ไปขึ้นรถไฟสิ
นี่นะครับ นี่รถไฟที่ปั๊มลุงเท่ง นี่ ตอนนี้นะคะ พี่หวานก็ขึ้นรถไฟแล้วค่ะ ปูนปูนพี่หวานไปไหนคะ
พี่หวานจะไปไหนคะ
ค่ะ
อยาก
ตอนนี้พี่หวานมาถึงโรงแรมที่พักแล้วนะคะ วันนี้เราพักกันที่
โรงแรมเอ
โรงแรมเอเชีย นี่นะครับวิวทะเล
พี่หวานเลือกห้องวิวทะเลเลยค่ะ
ชั้น 11 นี่ครับ
ห้องเรามองเห็นทะเลเลย
ห้องมองเห็นทะเลนะ
มองเห็นพอดี
มองเห็นทะเลเลยค่ะ
พี่หวานมาดูอะไรนี่แล้ว
นี่นะคะ ก็มีทีวี มีอุปกรณ์นี่ พี่หวานเตรียมเป็ดมาจากบ้านด้วยค่ะ
พี่หวานมาดู
มีกา
ว้าว
มีน้ำ
มีอ่าง
มีตู้เซฟนะคะ
อ่างดังจ้า
มีอ่างอาบ
นี่มีอ่าง
ที่อ่างน้ำ
มีอ่างอาบน้ำด้วย ตู้กระจก
น้ำด้วย ให้กับไอ ให้กับไอ
ข้าวหอมพร้อมไปเลแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องข้าวหอมจะลงไปเล่นน้ำทะเลนะคะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว อ้าวไหนดูซิพี่หวานเสร็จหรือยังนะ
หยิบแล้ว
เสร็จแล้ว
ไป
เนี่ยติดนี้หน้าที่มันเป็น family
พี่หวานไปไหนคะ
ทะเล
เล่นน้ำทะเลที่ไหนคะเนี่ย อยู่ที่จังหวัด
จังหวัด
ชะอำ
ประจวบคีรีขันธ์
อ้าม
ใช่ไหมคะ
เฮ้
เดินไปค่ะ
เดินไปค่ะเราไม่ขึ้นรถนะคะ ตอนนี้เราจะไปที่ชายหาดแล้วค่ะ
เดินกันไปค่ะ
ไปเลยตามคุณแม่มา
ก็ไปเลย
ค่ะ
ไปเลยคุณพ่อไปเลย
เร็ว ที่เราจะไปสระน้ำ สระน้ำ ที่เล็กสระน้ำ สีเล็ก
ข้าวหอมหนูทำอะไร มาเล่นน้ำเหรอคะ แล้วทำไมไม่ใส่ห่วงคอ ทำไมไม่ใส่ห่วงคอคะ พี่หวานทำอะไรคะ
เล่นน้ำ
สนุกไหมคะ ใส่ห่วงยางด้วยนะคะ จะได้ปลอดภัยนะคะ เก่งมากค่ะ ตอนนี้น้องหวานก็เล่นน้ำอย่างสนุกสนานเลยเอานะพี่หวานว่ายน้ำโชว์หน่อยค่ะ เอาพี่หวานได้ยูนิคอร์นมานะคะม้าคอนม้าคอนโอ้
ว่ายน้ำเก่ง
ค่ะ ไหนพี่หวานทำยังไงคะ
ออกเล่นมาเล่น
ไม่เอาหรอกค่ะของเล่นเดี๋ยวหายนะเนาะ เก็บไว้เล่นทรายเก็บไว้เล่นทรายค่ะ เอาไว้ข้าวหอมไหวไหมลูก
ให้ยายทำยังไงให้ยายทำยังไง
ข้าวหอมไหวไหม
ให้ยายหงายท้องไหม ให้ยายหงายท้อง
พี่หวานสนุกไหมคะ ไหนดูหน้าคนสนุกหน่อยค่ะยิ้มหวานค่ะ <laughs> ข้าวหอมสนุกไหมลูก โอ้โห
เกือบสนุกค่ะ ยังหาการทรงตัวไม่ พี่หวานไหม พี่หวานตื่นเช้ามาแต่งตัวสวยเลยนี่ ข้าวผัดกับไข่ดาวแล้วก็ น้ำส้ม ส่วนน้องข้าวหอมล่ะ ข้าวหอมข้าวผัดเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะทะเลยามเช้านะครับ สวยงามเลยตอนนี้ข้าวหอม กับพี่หวานกำลังมา
เล่นอะไร
เล่นทรายกันพี่หวานสวัสดีหน่อยค่ะ
พี่หวานสวัสดีค่ะเร็ว
พี่หวานสวัสดีเลย
อ๋อไม่สนใจเลยอยากเล่น
อยากเล่นค่ะข้าวหอมล่ะไหนดูชุดข้าวหอมหน่อยโอ้โห
มีปีกไหม มีปีก
ทำอะไรคะพี่หวานจะทำอะไรคะ
เล่นเฉยว่า
กำลังเล่นทรายค่ะ
แล้วกำลังทำเป็นรูปอะไรคะ
กลายเป็นเงี้ยเนาะ
กลายเป็นเงือกน้อยโอ้โหนี่เล่นติดน้ำเลยนะครับน้ำกำลังขึ้นมาเลย โอ้โห
มีฟองเลย
ก็กลายเป็นภาษา
ความกลายเป็นปราสาทเลยนู่นคุณแม่ทำอะไรคุณแม่ทำอะไรคะ
นี่ไง คุณแม่ทำเค้กก้อนเล็ก
คุณแม่ทำอะไรคะโอ้โหโอ้ยเห็นเท้าคุณแม่เลย
มาเร็ว
ไปไหมคะนู่นคุณยายรออยู่แล้ว
คุณยายรอ
พี่หวานจะเล่นน้ำกับคุณยายไหมคะ
ไม่เล่น
เดี๋ยวคุณพ่อขอตัวไปเล่นน้ำกับพี่หวานก่อนนะครับ สวัสดีค่ะพี่หวานจะไปไหนคะเนี่ย
บางคนที่
ปั๊มลุงเท่งค่ะไปดูอะไรคะ
ดูแลยาว
ไดโนเสาร์ชื่อว่า
ทีเล็ก
ทีเล็กค่ะเดี๋ยวสักครู่เราไปดูไดโนเสาร์กันค่ะ ตอนนี้พี่หวานมาถึงปั๊มลุงเท่งแล้วนะคะ
เย่เย่
เย่เย่
แล้วค่ะ
ค่ะเรามาตามพี่หวานมาดูไดโนเสาร์กัน
ดูไดโนเสาร์กัน
นี่ใส่หมวกนะแดดร้อนมากๆเลยค่ะ นี่ไดโนเสาร์โอ้คอยาว
ไหนไหนพี่หวานนั่งปลา
นู่นนู่นตัวนู้นชื่อว่าอะไรคะ ไปดูกันสิไหนตัวข้างในชื่อว่าอะไรคะ นี่พี่หวานนะ ตัวนี้ชื่อ เด็กกลัวไดโนเสาร์เลยเนี่ย
อ้าววิ่งเรียกสิ กรีดสิกรีดสิ ไหนได้เนาะ
เด็กกลัวไดโนเสาร์
ใจดูเสือกินพี่หวานไปแล้ว
ไปจับดิจับดิ
ไดโนเสาร์กินพี่หวานไปแล้ว
ไหนไปจับดิไหนไปจับดิ
<laughs> พี่หวานเล่นชิงช้ากับพ่อเปล่า นี่มีชิงช้าด้วยนะคะ มาเล่นชิงช้ากัน โอ้โห จะลงกลัวนิดหน่อยค่ะ โอ้โห น้องข้าวหอมหลับนะคะยังอยู่บนรถไม่ได้ลงมาพี่หวานลงมากับคุณพ่อกับคุณยาย ใช่ไหมคะ
นี่พี่หวานมาจับ
นู่นไดโนเสาร์พันธุ์อะไรนะบอกเพื่อนๆหน่อยเดียว
เร็ว
ไดโนเสาร์ชื่อว่า ช็อตไปแล้วค่ะแบตหมดค่ะ นี่พี่หวานเข้ามาถ่ายรูปในบ้านต้นไม้ค่ะ1 2 3พี่หวาน พี่หวานค่ะ1 2น่าจะช็อตไปแล้วค่ะปั๊มลุงเท่งนะคะนี่มีลุงเท่งนั่งกินกาแฟด้วยอยู่ขาเข้ากรุงเทพนะคะ
ยายพา ยายพานั่งนั่งตรงเท่ง นี่นี่นั่งแบบนี้นี่นี่แบบนี้พี่หวานเนี่ยนั่งแบบนี้นี่นี่นี่ นี่อย่างนี้นี่
จะลง
เร็ว
จะลงไม่อยากให้พ่อ
ค่ะมาค่ะมาค่ะมาค่ะ
เร็ว
ลงเก่ง
มานั่งตรงลุงเท่งนี่หวาน
น้อยนะ
เอ้า
จะไม่
ไม่ก็ไม่
ไม่มา
นู่นนู่นไปดูไดโนเสาร์ตัวนู้น โอ้โหนี่มีอีกตัวหนึ่งนะคะ
นั่นไง นั่งในร้านกาแฟจะเห็นตัวนั้นเลยเขามองร้านกาแฟ
อ๋อ ดูแล้ว
นี่ดูแล้วไปดูด้านในกันไหมคะ ไปด้านในไหมคะ
ไปดูไดโนเสาร์ข้างในไป
คุณป้า
ขา
อ๋อ
โอ้โหนี่มีอีกตัวหนึ่งค่ะ นี่ถ้าเราไปนั่งด้านในนะคะจะเห็นไดโนเสาร์มาทักทายเลยค่ะ นี่ด้านหลังมี ตัวอะไรเอ่ย อีกัว น่าพี่หวานเห็นไหม
นี่ค่ะ
อุ๊ย ใกล้ไปลูก นี่อีกัวน่าค่ะ
อีกัวน่า
อีกัวน่าค่ะ
อีกัวน่า
นี่นะครับบรรยากาศร่มรื่นดีนะคะ ร้านอเมซอนนะครับ นี่มีเรื่องแจ๊ะเอ๋ตรงหน้าต่างด้วย
พี่หวาน
พี่หวานพาคุณแพ้วไปซื้อกาแฟก่อนนะคะ
พี่หวานจะใช้แค่ก่อนนะ
ค่ะเดี๋ยวรอกาแฟคุณพ่อกัน นี่พี่หวานมาดู มีอะไรบ้างคะ
ไอรถแมน
มีไอรอนแมนนี่ลูกน้องรู้จักไอรอนแมนด้วยค่ะ
น้อง ไอรถแมน
ใช่ไหม โอ้มีเยอะเลย มีเยอะเลยไหมคะ มีเยอะเลยค่ะ มีไอรอนแมนเยอะเลยมีรถ แบทแมนด้วยพอว่า
แบท
แบทแมนนี่
ก็ลีลีก็
โอ้กัปตันอเมริกาด้วยไหนคะกัปตันอเมริกา เนาะนี่ไงกัปตันอเมริกาคุณพ่อไม่เห็น
ยักษ์เขียว
มียักษ์เขียวด้วยโอ้โหนี่ยักษ์เขียวค่ะ เก่งนะเนี่ย นู่นนั่นในมีอีกค่ะไปดูกัน
จะไปดูมัน
โอ้โหสไปเดอร์แมนน้องๆมีสไปเดอร์
ตัด ตัด ตัดสไปเดอร์แมนตัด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  พี่หวานตัดสไปเดอร์แมน
นี่สไปเดอร์แมนเต็มเลยค่ะ นี่
ไอ สไปเดอร์แมน
ไหนสไปเดอร์แมนนี่สไปเดอร์แมนนี่แบทแมนค่ะลูกนี่ เหมือนพ่อเลย ใช่ไหมคะ
พี่หวานท
พี่หวานถ่ายรูปไหมคะเดี๋ยวคุณพ่อถ่าย
ำแมนไอรถแมนพี่หวาน
นู่นสไปเดอร์แมนเกาหัวด้วย ใช่ไหมคะ มีสไปเดอร์แมนเกาหัวด้วยค่ะ นี่ ไอรอนแมน
ไอรอนแมน
นี่มีไอรอนแมนพ่นไฟด้วย นี่ค่ะเยอะแยะเลยใครผ่านมาปั๊มลุงเท่งนะคะ
แม่ ไอรอนแม
อาจจะเป็นเงาหน่อยนะครับ ไหนยักษ์เขียวยังไง ยักษ์เขียวค่ะโอ้นี่
ไม่มีร้านอาหารด้วยค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะพี่หวานอยากทานไหมคะอาหาร ทานอาหารไหมคะ
ไม่
ไปค่ะเดินข้ามสะพานกันดีกว่าปะ เดินข้ามสะพานกันไหมคะ ไปเดินข้ามสะพานกันระวังลื่นนะมีน้ำนะ
ลื่นนะ
หงายหลังค่ะ <laughs> ระวังค่ะ โอ้มีน้ำพุด้วย โน่นตรงนู้นเป็น ตัวอะไรเอ่ย ตรงนู้นเป็นม้าแคระนะคะเป็นฟาร์มม้าแคระค่ะ น้องหวานมาน้องหวาน น้องหวานจะข้าวหอมข้าวหอมดึงหมวกแล้ว <laughs> มาเดินมาค่ะเดินมา
ของน้า
อ้าวนั่นคืออะไรคะ พี่หวานคืออะไรคะ
ชื่อแรก
คือชื่อว่าม้าค่ะ
ชื่อว่าหมา
นี่ค่ะม้าค่ะ ค่ะ
ให้
พี่หวานไปดู
ม้านะคะ
อาหารมาไอ้หนึ่ง
ไปใกล้ๆม้าสิ
ม้า
โอ้ยเอาหนูใกล้ม้า
ให้อาหาร
ม้ากินอะไรเป็นอาหารนะคะ
แครอท
ม้ากินแครอทค่ะแล้วก็มีเกมให้เล่นด้วยนะคะ เป็นเกม
แครอท
เหมือนงานวัดเลยค่ะเป็นเกมปาโป่งค่ะปากระป๋องนะคะแล้วก็ยิงปืน ไปค่ะ
มีตุ๊กตาด้วย
อะไรนะคะ
ตุ๊กตาใหญ่
มีตุ๊กตาใหญ่ด้วยโอ้โห
เขามียิงปืน
เราไม่ยิงปืน พี่หวานไปดูบ้านกระต่ายตรงนู้นกันไหมคะ ไปดูบ้านกระต่ายกัน ยิงปืนคุณพ่อไม่มาแล้วใครจะยิงให้เรา
พี่หวาน
พี่หวานยิงเองเลยเหรอคะ
ยิงไม่ได้หรอกค่ะ
มาทางนี้เร็ว
ไปทางโน้น ข้าวหอม
อ้าวนี่ค่ะ
ไม่ ให้อะไรสักอย่าง
นี่ซื้ออาหารนะคะ4 อย่าง 100
ของหนู
ได้พี่หวานจะไปดูอะไรต่อคะ
แล้วไปไหน
โน่นมีกังหันด้วยพี่หวาน
อ๋อมีบ้านกระต่ายด้วยไปค่ะข้างในมีบ้านกระต่ายมาเดินตามเลย
พี่หวานจะให้อาหารกระต่ายก่อน
ค่ะ
ให้อาหารกระต่ายก่อน
ได้ค่ะ
ให้อาหารตายก่อน
โอ้โหมีบ้านเล็กๆเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวพี่หวานดูทุกบ้านเลยไหมคะพี่หวาน นี่ค่ะบรรยากาศนะคะแต่
ไปให้อาหารกระต่ายก่อน
อันไหนนะคะจะไปไหนคะ
ไปให้อาหารกระต่าย
อ๋อค่ะได้เลย
พี่หวานเห็นกังหันไหม
โอ้มีกังหันด้วยนะ เห็นกังหันไหมคะ นี่กังหันอยู่นี่
มีสามตัว
นี่ใช่กังหันสวยไหมคะ อือหือ
ให้อาหารกระต่ายก่อน
เข้าไปถ่ายรูปกันไหม
ไปถ่ายเข้าไปข้างในเข้าไปดูข้างในไหมคะ
ถ่ายรูปกัน พี่หวานเดินไป
โอ้เข้าไปดูข้างในพี่หวานเดินมา โอ้โห
เอา
ข้าวหอมเป็นไงบ้าง
ให้อาหารกระต่ายก่อน
ฮะ ข้าวหอมก็มาด้วยเหมือนกันค่ะ
อาหารกระต่ายก่อนให้อาหาร
ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนค่ะ
ให้
เข้ามาเราก็จะเจอแกะนะคะก็ซื้ออาหารให้แกะ4 อย่าง 100ค่ะให้แกะ ให้ม้าแคระแล้วก็ ให้ปลาคาร์ฟค่ะ เดี๋ยวน้องหวานจะให้อาหารสัตว์นะคะเดี๋ยวไปซื้ออาหารก่อนค่ะ ไหนคะพี่หวานเจออะไร
ฮาโลวีน
เจอฟักอะไรนะ
ทอง
ฟักทองฮาโลวีน
แหวนแดงตัวเป็นสี
อ๋อแล้วฟักทองกินยังไงฟักทองกินยังไง
งำ
งำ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  <laughs> อ่ะไปเราเข้าไปดูแกะกันดีกว่าค่ะ พี่หวานอยากให้อาหารแกะนะคะเราก็มาซื้ออาหารแกะกันเรียบร้อยแล้วอ้าวไปแกะกินหญ้า
แกะกินอันนี้เหรอ นี่แกะกินอันนี้ลูก
แกะกินหญ้าลูก
อันนี้เอาไปให้
ก็แกะเหมือนกันแหละ
แกะมันก็
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ม้า เอ้ย
นมเอาไปให้ปลาลูก
นมเอาไปให้แกะเหมือนกันค่ะ
เหรอ
เร็วเอาพี่หวานเอาหญ้าให้แกะเลย
เอาน้องหอมเอาไปเอาย่าไปให้แกะ
นี่อ่ะคุณแม่เอาให้เลยคุณแม่เอาให้เลยโอเค
โอ้ย
เอา แบ่งกันนะแบ่งกัน พี่หวานเอาพี่หวานเอาให้ว้าวเอาให้แกะเลย พี่หวานเอาให้แกะหรือยังป้อนนมแกะคุณยายช่วยกันหน่อยป้อนนมแกะ
ต้นนม
เขา
อ้าว
จะกินนมแม่
เขาจะกินนมแม่ เขากินนมแกะลูกกินนมแกะ
กินหญ้ายังทันเสร็จเลย
แกะกินนม
พอ
อ๋อแกะกินนมแบ่งกัน
แบ่งกัน
อาหารป้อน อันนู้นเดี๋ยวอาหารปลาป้อนปลา อ้าวเดี๋ยวอันนี้ไปป้อนปลาคาร์ฟกันนะคะ โอ้นู่นแกะกินนมใหญ่เลยน้องหอมป้อนนมแกะใช่ไหม
น้องหอมต้มกินนมค่ะ แกะค่ะพอแล้วหมดแล้ว
ไปวาง ไปให้อาหารม้านะคะมาเอาแครอทมาให้ม้าเลย ม้าต้องกินแครอท
ม้าแคะใช่ไหมคะ
ม้าแคระมาค่ะ น้องหวานถือมา ม้ามาแล้วม้ามาแล้ว
มาเร็ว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 
ม้ามาแล้วม้ามาแล้ว เอาเลยให้ม้าเร็วให้ม้ากิน
อ้าว
อ้าวไม่กล้าให้ม้าอีกต่างหาก
อ้าว
<laughs> คุณยายช่วยหน่อย มาคุณยายช่วยหน่อย
โอ้อ้าว
อ่ะคุณยายถือนี่ด้วยยาย ถือกล้องด้วยเออ อ้าวพี่หวานพี่หวานเอาไปให้ม้ากินเร็ว
อ้าว พี่หวานเอาไปให้มากินเร็ว
ไม่ถึง
ยายไปด้วยนี่ไง
เอายายไปด้วยเอายายไปด้วย
ยาย
อ้าวยาย
คุณยายทำคุณยายทำ
นี่ค่ะ มา กินแครอท อ่ะพี่หวานเอามาให้
ไม่ได้
เอาไม่ให้ได้ยังไงจะกินเองเหรอ โอ้ยแม่ถือไม่เป็นพริกแม่ก็ถ่ายไม่เป็นเอาหนูก็ถ่ายเอง
เอาไม่เป็นไร
โอเคมายายไปด้วย
โอเค
ไม่ได้
อ่ะไป
เอา
<laughs>
ไม่ถึง
ไม่ถึงยังไงก็หนูไม่ไปถึงไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง <laughs> เข้าไปใกล้ๆสิเข้าไปใกล้ๆค่ะ เดินมาเร็วมาเดินมาหน่อยเร็ว
เดินมาแล้ว
อ่ะไม่งั้นให้คุณยายให้แล้วกันเนาะ
ไปตรงนี้
ได้ไหมคะ
ยายไปด้วยกันไปด้วยกัน
อ่ะไปกันกับยายไปกัน ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปให้นมปลาคาร์ฟกันค่ะ พี่หวานอาหารพร้อมไหมคะอาหารปลาคาร์ฟพร้อมไหมคะไหนคะโชว์ให้แม่ดูค่ะ
นี่ลูกพี่มาขึ้นตรงนี้มาขึ้นตรงนี้
โอ้โห ไปขึ้นทางนู้นค่ะ ทางนู้นค่ะลูกหนูบันไดอยู่ตรงนู้นค่ะ
โอ้ปลาทองยักษ์
อ้าวมาค่ะขึ้นมาเลย
ไปเอาอาหาร
ยายลื่นอ่ะไปเร็ว
โอ้ปลาคาร์ฟเพียบเลย อ่ะพี่หวานขึ้นไปข้างบนก่อน
ปลาคาร์ฟเต็มเลย
ขึ้นไปข้างบนก่อนอาหารเทให้ปลา พี่หวานขึ้นมาให้ปลา
แม่ คุณยายต้องช่วยจับด้วยพี่หวานไม่อันนี้
ให้อาหารปลานี่นี่นี่หวาน
นู่นนู่น
นี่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 หวาน
นี่ให้อาหารปลาแบบนี้เออ
นี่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 ให้อาหารปลาอย่างนี้นะ
เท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 
เอาข้าวหอมให้ข้าวหอมให้อาหารปลาครับ
ไม่ได้เดี๋ยวลื่น
อ่ะถือสิ
พี่หวานมาให้อาหารปลาเร็วเร็วเร็ว อ่ะคุณยายให้อาหารปลาเร็ว โอ้ปลาเต็มเลยปลาเต็มเลย
ได้อยู่
ไหนพี่หวานอยู่ไหนแล้วไหนพี่หวานเอาอาหารมาให้ปลา
เอามาให้ปลาให้หมดจะได้ให้คืน
จะได้คูณขวดเร็ว
ขวดเขา
มาเร็วโอ้โหปลาอ้าปากเต็ม
โอ้เอาปลาอ้าปาก
โอ้โห
อยาก
นะพี่หวานให้อาหารปลาหน่อยค่ะ
ขึ้นไปให้อาหารปลาหน่อย
นี่ปลาเต็มเลยน้องข้าวหอมเห็นปลาไหม
ยายอุ้มยายอุ้ม
<laughs> แม่ไปเรียก